สวัสดีครับ พบกับ Doonoobch Channel วันนี้เรายังอยู่กันในเกม GrayZone Warfare นะครับ และ quest ที่เราจะทำในวันนี้ชื่อ quest ว่า In the Water เราจะต้องไป locate ตามจุด 3 จุดนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่บ้านป่านะครับ และจุดแรกที่เราจะต้องไป locate นะครับ จะอยู่บนกองเนินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ากองเนินทรายนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ก็คือจุดนี้นะครับที่เราจะต้องไป locate ดูเดินไปใกล้ๆทรายแล้ว locate ได้เลยครับ 1 จุด และจุดที่2นะครับจะเป็นบ่อน้ำนะครับ เมื่อเราเข้าไปถึงบ้านที่มีบ่อน้ำอยู่หน้าบ้านนะครับ เราก็วิ่งเข้าไปหาบ่อน้ำได้เลยครับ และในจุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นบ้านที่มีเหมือนศาลพระภูมิอยู่หน้าบ้านนะครับ เมื่อเรา locate ทั้ง 3 จุดเรียบร้อยแล้วก็สามารถกลับฐานเพื่อไปส่ง quest ให้กับ LabRat ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจช่อง DooNoob ด้วยนะครับ สวัสดีครับ